Kill him, kill him. Don't square, don't square.
Jab, jab, jab.
นี่ขนาดแก่แล้วเนี่ยยังไวอยู่เลย
Go to the body, go to the body.
อุ๊ยเมื่อกี้ถ้าไม่หลบนะ ถ้าโดน
30 30.
ด้วย เออ up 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 ไปเร็ว up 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 เอ้ย เว้ย เว้ย เร็ว เว้ย ไป ไม่พักก่อนนะ
Circle.
โอ้ย
30 ปี 30 ปี
อย่าทำน้อง
อย่าทำ เบาได้เบา อย่ารุนแรง ใจเย็นๆ ตอนนี้นะคะ ถ่ายทอดสดจาก BBN นะคะ เชียงใหม่นะคะ ตอนนี้มานนท์ นนท์ บุญจำนงค์ ลงนวมให้คริสนะคะ วันนี้ คริสจะต่อยไทยไฟท์นะคะ สิ้นปีนี้เป็นกำลังใจให้คริส